สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> ครั้งนี้นี่ผมจะมาวาดโทโดโรกิโชโตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> หลังจากที่ผมเคยวาดครั้งแรกไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักเรื่อง My Hero Academia เลยนะครับ <laughs> ก็เลยวาดแบบไม่ค่อยจะเหมือนนะครับ ก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับแต่คราวนี้นี่ไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมไปดูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ก็ได้รู้นิสัยคร่าวๆของโชโตะนะครับดูว่ามีอัตลักษณ์อะไรนะครับ มีนิสัยแบบไหนนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยสามารถวาดได้ค่อนข้างจะคล้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง <laughs> แต่ก็มาดูกันเลยนะว่าผมจะวาดได้คล้ายหรือเหมือนประมาณไหนนะครับ เราก็มาขึ้นโครงกันเหมือนปกตินะครับแล้วมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา จากนั้นเราก็วาดหน้าตาแบบนี้เลยนะครับตาของโชโตะก็ไม่เป็นสายตาที่ค่อนข้างจะลีลีเหลี่ยมๆนิดๆแบบนี้นะครับแล้วก็เติมคิ้วไปนะครับ แบบนี้เลยคิ้วก็ไม่ต้องหนามากนะครับแล้วนี่คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วถัดขึ้นไปคือเส้นโครงกะโหลกนะครับนี่พอมี2เส้นนี้แล้วทำให้เราวาดทรงผมด้านหน้ากับด้านข้างได้ง่ายครับนี่ก็วาดจากตรงกลางก่อนเลย ทรงผมของโชโตะก็เป็นทรงที่แบบเป็นเด็กผู้ชายปกตินะครับทรงผมไม่ได้มีอะไรพิสดารซับซ้อนนะครับ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าทรงผมมันจะแบ่งครึ่งเป็น2สีแค่นั้นเองนะครับ นี่แล้วนี่คือโครงของผมนะครับก็โค้งๆให้มันดู balance ซ้ายขวาครับนี่เติมหูเข้าไป จะได้ดูชัดๆนะว่าหูอยู่ตรงไหนครับ นี่ผมก็จะซอยทรงผมไปเลยผมด้านข้างก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่มันจะยุ่งๆหน่อยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะตวัดขึ้นเลย นี่เดี๋ยวผมวาดตวัดขึ้น นี่ตรงนี้ก็เป็นเส้นผมตรงกลางนะครับเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งซ้ายกับขวานะครับ นี่ทรงผมด้านนี้ก็จะผิวโต้ลมหน่อยนะครับผมมันก็เลยจะออกอยู่เซอร์ๆยุ่งๆนะครับนี่เพราะว่าผมกำลังจะออกแบบท่านี้ให้เป็นท่าปล่อยพลังนะครับยืนโชว์พลังเท่ๆพลังน้ำแข็งแล้วก็พลังไฟนะครับ ก่อนหน้านี้ผมวาดตัวแรกไปคือมันนั่งแบบนั่งโง่ๆเลยนะครับ <laughs> นั่งโง่ๆเอาเท่อย่างเดียว แต่คราวนี้นี่ผมจะมายืนแบบโชว์พลังนะครับ show off แล้วนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วนี่คือ anatomy อนาถาของผมนะครับก็ลากเป็นกล่องยาวๆเลยนะครับนี่เป็นแท่งตึกเลย จากนั้นนี่คือกางเกงในนะครับตรงกลางนี่คือเส้นเอวนะครับแล้วนี่คือเส้นหน้าอก เส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับแล้วก็เติมขาไปนี่คือขาท่อนบนนะครับแล้วก็ขีดมาขีดมาเป็นนี่เส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างนะครับ นี่แค่นี้ยืนเท่ๆเลยครับ แล้วนี่คือแขนท่อนบนแล้วก็ตรงนี้คือเส้นข้อศอกนะครับแล้วก็แขนท่อนล่างแล้วก็มือนะครับนี่มือผมก็ทำอย่างนี้เลยนะครับแบมือเพื่อโชว์พลังนะครับ ตอนนี้ผมแค่สเก็ตไปก่อนนะครับ นี่คือแขนท่อนล่าง แล้วนี่คือมือนะครับนี่นิ้วก้อย ลากไปนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้อ๋อใส่ไปนี่มั่วไปก่อนนะครับ นี่พอเราสามารถวาด anatomy ได้ถนัดแล้ว จากนั้นก็แค่แต่งรายละเอียดครับ เติมไหปลาร้าไป แล้วก็หลังจากนั้นก็วาดเสื้อผ้าเติมรายละเอียดเลยนะครับให้มันอยู่ในกรอบที่เราร่าง anatomy เอาไว้นะครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะง่ายนั่นเอง นี่คือปกคอเสื้อนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดฮีโร่ที่ โชโตะนี่เขาใส่ประจำนะครับ นี่แบบนี้เลยนี่ปก ประมาณนี้นะครับ นี่คือปก พอเราได้โครงของปกแล้วเราค่อยเติมรายละเอียดครับ ตรงนี้ก็จะมีสายห้อย ประมาณนี้ขีด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ มันจะมีประมาณ3ขีดนะครับ นี่1 2 3นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นนี่ผมก็จะวาดช่วงเอวก่อนนะครับ จะได้กะง่ายๆนี่ตรงนี้จะเป็นช่วงของเข็มขัดนะครับให้อยู่ประมาณเอวนะครับ ประมาณนี้ต่ำกว่าเอวนิดนึง นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของเข็มขัดนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่เป็นชั้นๆ เป็นเหลี่ยมๆพอเราร่างโครงเข็มขัดแล้วเราก็แค่เติมรายละเอียดนะครับ นี่การวาดรูปมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พอเรามีโครงเราก็ค่อยๆเติมรายละเอียดแต่งไปทีละนิด ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ โอเค นี่เราก็ได้เข็มขัดที่รัดรอบเอวละ นี่รายละเอียดก็จะประมาณขีดๆอย่างเงี้ยครับง่ายๆนี่แล้วนี่ก็เป็นเอวนะครับช่วงเอวคอดๆนิดนึงนี่เพื่อความสวยนี่รอยยับนะครับขีดๆไปครับรอยยับ นี่ตรงนี้เป็นเม็ดกระดุมนะครับติดตรงหน้าตรงกลางโอเค ประมาณนี้เสื้อ แล้วนี่คือขอบรักแร้นะครับ ขอบรักแร้หรือจักรแร้ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสายสะพายนะครับ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดฮีโร่ก็ไม่ถือว่าวาดยากเกินไปนะครับรายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก นี่เสร็จแล้วเราก็เติมไปครับสี่เหลี่ยม เนี่ยผมอาจจะยังกะอะไรไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> เพื่อนๆก็สามารถไปทำให้สวยกว่าผมได้นะครับรอยพวกนี้นี่ผมก็ขี้เกียจเล็งนะครับ <laughs> การวาดลวกๆนี่ผมแทบจะไม่สนเรื่องรายละเอียดสักเท่าไหร่เลยนะครับ มันอาจจะมีเบี้ยวๆบูดๆอะไรผมก็ไม่ค่อยจะแคร์นะครับ ก็วาดไปนะครับ คือหลักในการวาดของผมเนี่ยผมจะอยากจะใช้สัญชาตญาณนะครับ ก็คือใช้มือไปก่อนที่หัวจะคิดนะครับ ผมพยายามคิดน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ายิ่งคิดน้อยมันจะทำให้ตัวผมเนี่ยมันวาดรูปแล้วไม่ค่อยเหนื่อยนั่นเองนะครับยิ่งเราตั้งใจเนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ยิ่งตั้งใจเนี่ยเราจะยิ่งวาดได้ช้าแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ายิ่งวาดยิ่งเหนื่อยนะครับ พอยิ่งวาดยิ่งเหนื่อยมันทำให้เราวาดได้น้อยนะพอวาดได้น้อยแล้วเนี่ย การฝีมือการวาดรูปของเรามันก็จะ drop ลงนะครับ เพราะว่าเราวาดน้อยนะครับ การที่เราจะวาดการ์ตูนเก่งๆได้เนี่ย เราก็ต้องวาดบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเบื่อซะก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราวาดรูปได้น้อยลง แล้วฝีมือเราก็จะพัฒนาได้ช้านะครับ หลักของผมก็คือผมอยากจะวาดแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ <laughs> แค่จำโครงมาผมก็ใส่เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยมันใครๆก็เติมกันได้นะครับแต่การร่างโครงโดยที่ไม่คิดเนี่ยมันยากนะครับ ฉะนั้นผมก็ฝึกแต่การใช้จินตนาการในการร่างโครงครับเนี่ยผมก็ขีดมั่วแล้วอะไรลายเล็กๆน้อยๆผมเนี่ยแทบจะไม่สนใจเลยนะครับ แต่ถ้าผมอยากจะเติมผมก็เติมนะไม่เติมก็คือไม่เติมนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นหลักการวาดของผมนะครับ นี่ เนี่ยผมก็แค่ดูตามอนาโตมีที่ผมร่างไว้ตอนแรกๆที่เป็นรูปกล่องๆนะครับแล้วแค่ผมก็เติมรายละเอียดคร่าวๆนะครับ พอมันวาดบ่อยๆมันก็จะคุ้นชินนะพอคุ้นชินนี่พอตาผมเห็นปุ๊บผมยังไม่ทันคิดมือผมก็ไปก่อนแล้วนะครับมันทำให้การวาดรูปของผมมันค่อนข้างจะเร็วนะครับแต่ประสิทธิภาพในการวาดอาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยอะไรนะครับคือผมพยายามจะจำกัด เปอร์เซ็นต์ในการวาดให้มันประมาณเกินครึ่งนะครับประมาณสัก 70-80 ก็พอนะครับ เพื่อให้การวาดของผมเนี่ยไม่ค่อนข้างจะไม่ซีเรียสนะแล้วผมก็จะลดประสิทธิภาพลงเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพื่อให้การวาดของผมยิ่งเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นแล้วก็ลวกยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าดูดีมากที่สุดนะครับ เนี่ยครับการฝึกของผมมันจะประมาณนี้นะครับ ยิ่งวาดก็ยิ่งทุลักทุเลไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนเสร็จแล้วมันจะดูดีแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วผมก็ยิ่งวาดได้ถี่ๆเนี่ยครับเนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วนี่ก็คือกางเกงของโชโตะนะครับมันก็เป็นกางเกงง่ายๆแล้วจริงๆตัวนี้ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรให้พูดเลยนะครับมันจะมีแค่กางเกงแล้วก็รอยยับนะครับแบบเนี้ย เนี่ยเวลายับก็ยับยังไงนะครับมีคนถามเยอะนะครับก็คือยับมั่วนะครับยับตามความรู้สึกเลย <laughs> แล้วนี่คือรองเท้าบูทนะครับรองเท้าบูทฮีโร่ เนี่ยแบบนี้เลยครับง่ายๆครับลายไม่ค่อยมีอะไรเลย ขีดมาเลยครับผมก็นึกถึงรองเท้าของโกคูในดราก้อนบอลเลยครับแบบเนี้ย นี่แล้วก็ถุงเท้าสัตว์ไปแบบนี้แล้วเหมือนเบจิต้านิดๆเนี่ยผสมกันเลย แล้วตรงนี้ก็อาจจะยากตรงนี้หน่อยครับตรงนี้จะเป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แล้วก็มีเป็นกากบาทติดกันนะครับเนี่ยขีดไปเนี่ยประมาณนี้เองครับ โอเคเนี่ยสองข้างเหมือนกันนะครับนี่คือลายของขากางเกงนะมีแค่นี้เองครับอ๋อ นี่หลังจากนี้ไปเราก็แค่ไปตัดเส้นนะครับตรงเส้นที่เราว่าเราชอบเราสวยนะครับตัดให้มันตรงๆนะครับยาวแบบนี้นะครับถ้าตัดแบบนี้นี่คือสถุนเลยนะครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแต่งให้มันดูดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่หลักๆก็ตามนี้เลยนะครับ จุดไฟวาดรูปด้วยเปลวเพลิงนีออนส้มเผาไหม้ให้สว่างเจิดจ้าด้วยนีออนเหลืองใจต้องนิ่งดั่งน้ำแข็งสีฟ้า302สีผิวจะหล่อได้ด้วยสีเนื้อ408เสริมความเนียนเสี้ยนด้วยสีเม็ดทราย401แปะสีชมพูเข้ม102เมื่อมีแผลพุพองน้ำร้อนลวกไล่เฉดเงาด้วยสีส้ม406ทับสีส้มด้วยผิวคล้ำดั่งลูกผู้ชายสีน้ำตาล507ผมซีกหนึ่งงอกด้วยสีเทา 602 อีกครึ่งหนึ่งย้อมแดงโหด 708 เฉดเงาไล่ด้วยน้ำตาล 507 เข็มขัดเฟี้ยวด้วยสีทราย 401 สีน้ำตาล 507 เติมส่วนข้อมือและลายอื่นๆ ที่เหลือเป็นเฉดเงาสีเทา 602 จำเป็นต้องเว้นไฮไลท์ขาว เพราะมี 2 สาเหตุจากต้นกำเนิดแสง คือแสงจากออร่าน้ำแข็ง และแสงจากเปลวเพลิงอันร้อนแรง ดังนั้นอย่าไปบอกใครว่าความจริงแล้วเราประหยัดสี แล้วพ่นสีเขียวเฉด 213 รองพื้นให้สีไม่ลอก แต่เมื่อยชิเคลียร์ถมทับอีก layer ด้วยสีโคตรน้ำเงิน 306 จนแขนล้า แต่เงาให้มีมิติสวยหลอกตาด้วยสีดำแท้ แววตาโชโตะหล่อด้วยสีเงิน 602 และเท่โคตรด้วยฟ้าคราม 302 อย่างจ๊าบยกกำลังสอง